สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันที่ ช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือนนะครับ วันนี้พามา เยี่ยมชมนะครับ ฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มวัวนะครับ เป็นของน้องชายนะครับ ชื่อชื่ออะไรนะครับ น้องชาย
สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ครับซื้อซื้อฟาร์มไดมอนด์ชัยฟาร์มครับผม
ครับผมได้มันสายฟาร์มเนาะ
ครับผม ครับผม
มีมีที่มาจังไดนะชื่อนี้ได้
อ่าไดมอนด์นี่ก็คือเพชรนะครับผมแปลว่าเพชรซื้อพ่อผมเองนะครับผมใช่ก็ซื้อผมเองนะครับผม
อ๋อครับ ครับผม
ครับก็เลยเป็นไดมอนด์ชัยฟาร์มโลโก้ก็เป็นสัญลักษณ์ตาเพชรนะครับผมเหมือนกับในหลังของหนองคนทองในก้นของหนองคนทองคนเงินนี่นะครับผม
อ๋อครับ อ๋อนี่นะ โอเคครับอืม
อันนี้เขายังขั้นหูเสือกปานใด พึ่งพึ่งใส่เสือกนะครับ
ครับ วันนี้ผมมาขอความรู้นะครับ จากน้องชายนะครับ ซึ่ง ก็จะมีความเชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
หลายปี สี่ห้าปีครับผมหลักๆ
อ่า ก็ เดี๋ยวจะให้น้องชายให้ความรู้เกี่ยวกับการ มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่อย่างอย่างพี่นี่มาขอความรู้นะครับ ก็จะได้เป็นวิทยาวิทยาการให้กับ เพื่อนๆที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ครับน้องชาย
ก็ส่วนใหญ่ของเขาก็จะเลี้ยงแบบธรรมดานะครับผมเลี้ยงลูกผสมธรรมดาเพราะว่าทุนเขาหน่อยเขาจะเริ่มจากลูกผสมก่อนแต่ว่าผมก็คิดว่าอยากได้เลือดลอยว่าก็อยากได้นะครับแต่ว่าแต่ว่าผมมีทุนนะครับผมผมก็เลยค่อยๆพัฒนาไปนะครับผมเพราะว่าเขามีแม่บอกจากของเขาอยู่แล้วเขาก็เลยเอาค่อยๆผสมไปแต่ว่าผมก็แค่อาศัยการพัฒนาด้วยการใช้น้ำเชื้อแยกเพศแล้วก็เป็นงัวนอกจังซี่นะครับผมมันก็สิได้โตแม่ครับผมมันก็ลงทุนน้ำเชื้อผมว่าการเลี้ยงงัวเนี่ยลงทุนสำคัญที่สุดคือลงทุนน้ำเชื้อครับผม
อ่าเดี๋ยว อ๋อครับ อ๋อ อืม อืมครับ อืม
งัวบ่ต้องไปซีเรียสลงทุนหลายเพราะว่ามันมันมันมูลค่าสูงคันเฮาใส่พอพันธุ์ดีๆพัฒนาเอาผมว่ามันก็ได้อยู่แต่ว่าอาจจะใส่เวลาระยะเวลาสำหรับผู้ใดที่บ่ได้รีบด่วนอยากลองเลี้ยงผมก็แนะนำครับการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับงัวก็คือการลงทุนน้ำเชื้อคันลงทุนอาหารก็ครับกินแล้วมันก็ขี้ออกครับผมก็บ่ต้องลงทุนหลายครับก็เอาแบบใดก็ได้ให้แต่เขาอ้วนครับให้แต่เขากินอิ่มหญ้าหยังก็ได้ครับผมแต่ว่า
อืม อืม น้ำเชื่อ อ๋อ อ๋อ โอ้
สิ่งที่แตกต่างของเขาก็คือน้ำเชื้อครับผม
ครับ โอ้นี่เป็นเทคนิค
ครับ
เป็นเทคนิคที่ฟาร์มเลยใช่ไหมครับการลงทุน
ครับผม ครับการลงทุนเพราะว่าลองลองเฮ็ดหลายอย่างลองลงทุนอาหาร
น้ำเชื้อ
<laughs> ลองลงทุน โรงเรือนจังซี่ครับยังโรงเรือนนี่ผมก็บ่อยากลงทุนหลายเพราะว่าโรงเรือนมันบ่ค่อยอ่า
เออ
ให้ผลเอ่อค่าตอบแทนนะครับผม
อ๋อครับ
ครับโรงเรือนมันบ่ค่อยให้ค่าตอบแทน
งามอีหลี น้องขนเงินนะครับ จด เอฟ หนึ่งแล้ว
ก็คนท่องขายไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
ขนทองไปแล้วขนขนทองนี่
คนท่องขายไปแล้วออกลูก
มาแต่ผู้ใดเอาไป
คนท่องพีอยู่กันทางร่มที่ขายไปแสนสองที่เขาให้อะครับผม
อ๋อ โอเค
เฮ้ยอย่าไปตีมันฮะเล่ฮะเล่มัน้จะกระโดดมันสิกระโดดใส่หนูถอยออกมาลูกถอยออกมาถอยออกมามันสิตำหนู
โอ
เออเออไปไปไปไล่ซอยตาก่อนไปโอลินพาน้องไปไล่ก่อนเร็ว
อืม โอเค
ครับผมต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผม
เอาไงต่อ อ่ะ ต่อเลยก็ได้ครับ
ครับยังการเลี้ยงงัวนี่สำหรับมือใหม่ลงทุนเริ่มเลี้ยงเนี่ยนะครับผมกะบ่อยากให้ไปลงทุนที่โรงเรือนหลายนะครับผมโรงเรือนแบบใดก็ได้แค่ให้เขามีโฮมหลบฝนหลบแดดก็พอนะครับผมบ่ต้องไปเป็นแบบ
ครับ อืม อืม
คันทุนเฮาหน่อยบ่ต้องไปออกเหล็กหรือว่าสร้างแบบอลังการก็ได้ครับผมแค่เริ่มต้นจากการมีงัวแล้วก็เฮ็ดโรงเรือนให้เขาหลบฝนหลบแดดแค่นั้นครับผมเขาเขาหุ้มได้เพราะธรรมชาติของงัวแล้วลองเขาปล่อยเบิ่งนะครับมีห่มยามคืนเขาก็สิไปนอนตากน้ำหมอกเสียหลายกว่าครับเขาบ่ค่อยเข้ามาในห่มดอกครับผม
อ๋อครับ อ๋อครับ
อันนี้ผมก็ใส่ไม้ยูคาธรรมดาครับผมเพราะว่าแค่กันบ่ให้เขาเข้าไปได้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม้นี่ผมคิดว่าเวลามันหัดข้อมันดะมันมันมันหลอกจังเสียครับมันสามารถงัดถอนได้บ่เป็นอันตรายต่องัว
อ๋อ ครับ
คันเล็กบางเทื่อมันก็สิฟิกแน่นเลยจังเสียนะครับผมแต่คันผู้ใดเฮ็ดดีๆก็บ่มีปัญหาแล้วแต่ทุนนะครับผม
อ๋อ แล้วแต่ทุนเนาะ
ครับเพราะว่าของเขามีไม้ยูคาหลายเขาก็เอาไม้ยูคาก่อนครับผม
อ่าใช้ วัสดุที่มีอยู่แล้วนะครับมาใช้
แม่นครับ แต่คันผู้ใดมีทุนหลายก็บ่ได้ว่าครับก็แล้วแต่ความสะดวกความ
อืม
ความเหมาะของแต่ละคนความพร้อมของแต่ละคนครับ
ครับผม
ครับของผมก็จะเป็นลูกผสมธรรมดาทั่วไปนะครับผมกับจะมีฮินดูแน่บ้ามันแน่แต่ว่ากสิเน้นผสมคันใส่น้ำเสือกับน้ำเสือพ่อนอกเขาครับผม
อ่ะ อืมอันนี้ที่ว่าเป็นแม่แม่บล็อกเนาะ
ครับผมแม่คอกครับผม
แม่คอก
แม่คอกเลยครับนี่ครับ
อืม ให้ลูกมาจาก
ให้ลูกมาหนึ่งสองสามสี่สี่โตครับผมโตที่หาในท้องครับแต่ว่า
สี่ตัว โอ้นี่ท้องอยู่เนาะ
ครับผมแต่ว่าเขามีลูกมาแล้วหกโตครับผม
หกตัว
หกโตครับผมแต่อยู่ในผมนี่คือสี่โตตัวที่หาในท้องครับผม
ครับ น้ำเสื้อนี่เป็น นอกหมดเลยแม่นบ่
ครับผมที่ผมผสมผมก็จะใส่
อืม
เน้นคันจับสัตว์ได้ผมก็สิใส่น้ำเสือนอกครับผม
อ๋อ
แต่น้ำเสือนอกนี่เขาก็ต้องเบิ่งครับว่าคันเขามีเงินซื้อแยกเพศเขาก็ซื้อแยกเพศแต่ว่าเขาต้องเลือกอีกอย่างหนึ่งการสิได้ตัวผู้ตัวเมียเขาก็ต้องเบิ่งแม่พันธุ์ตัวนั้นของเขานำลักษณะงัวส่วนใหญ่นะครับผมงัวตัวใดให้ลูกแม่นี่มันก็ใส่ลูกตัวแม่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 มาเรื่อยๆตัวใดให้ลูกผู้ส่วนใหญ่ก็ใส่ลูกผู้ครับหน่อยตัวก็สิสลับกันผู้แม่ผู้แม่ครับคันตัวใดได้ตัวแม่ตลอดเนี่ยอย่างของผมนะครับตัวนี้มันให้ตัวแม่ตลอดผมก็จะเอาน้ำเชื้อร่วมเพศนะครับผมมาใส่ครับเพราะว่าสิเป็นลูกฟัดลูกแรกเขาก็เป็นลูกฟัดร่วมเพศก็สิได้ตัวแม่วินเชสเตอร์ผมก็มาใส่ก็สิได้ตัวแม่แต่ตัวใดที่มันออกลูกตัวตัวเถิกผมก็สิใส่แยกเพศเลยครับผมเพราะว่า
อืม อืม อืม
มันเคยเห็นลูกตัวเถิกมันก็สิออกตัวเถิกครับผม แต่บางตัวก็สลับกันคันตัวใดสลับกันผมก็สิใส่แยกเพศนอกคือกันครับผม
อืม อ๋อ
เพื่อสิให้ได้ตัวแม่กันเฮาสิเอาตัวแม่นะครับผม
อ๋อครับ เป็นเทคนิคเนาะ
ครับ ครับเทคนิค
ที่น้องชายใช้ทำ อันนี้คือจากประสบการณ์เลยนะครับ
ครับเพราะว่าบางตัวมันบ่มีน้ำเชื้อแยกเพศ ครับบ่มีน้ำเชื้อแยกเพศแต่เฮาอยากได้เฮ็ดจังไดอะเฮาอยากได้ตัวแม่เฮาก็ต้องซื้อแม่พันธุ์ที่มันเคยมีประวัติให้ตัวแม่หรือว่าแม่บอกของเฮาที่เคยเห็นลูกตัวแม่ตลอดก็สมใส่เลยครับโอกาสได้ตัวแม่มันก็สูงครับผม
อ๋อ เราอยากได้ อืม
วิธีเลือกให้ได้ลูกตัวแม่ครับ <laughs> แต่เฮาต้องรู้ประวัติมันก่อนนะครับคันเฮาไปซื้อมาใหม่กะเชื่อแน่บ่เชื่อแน่เพราะบางเทื่อเขาเจ้าอาจสิบอกบ่เบิดนะครับ
เอา อ๋อครับเราสมมุติว่ามือใหม่อยากอยากเลี้ยงเนาะเอาสิสิเบิ่งจั่งใดสิไปเอาวัวแบบใดดีนี่นะสมมุติว่าสิเลี้ยง
ครับผม คันมือใหม่อยากเลี้ยงนะครับผมอันดับแรกเลยบางคนอยากสิเห็นว่า มือใหม่บางคนมาถึงกับอู้อยากได้เห็นเขาซื้อเพราะว่า ค่าตอบแทนมันสูง
อืม
มูลค่ามันหลายอุ้ยเขาขายได้แพงแท้เฮ็ดจังไดคือขายได้แพงเฮาต้องเบิ่งนะครับว่าเฮาจะเลี้ยงเพื่อหยังเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์คันเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์นี่โอกาสขาดทุนสูงครับผมบางคนสิซื้อไปแล้วสิค้ากำไรอย่างเดียวนี่โอกาสขาดทุนสูงเพราะว่าบ่ได้มีใจรักการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ต้องใจรักนำนะครับผมคันใจรักแล้วเฮาต้องมาเบิ่งว่าทุนเฮาส่ำใดนะครับผมทุนเฮาส่ำใดบางคนโอ้อยากได้งัวงามๆแต่ว่าราคา
หลาย อ่า อ๋อ อืม ครับ
สองหมื่น สามหมื่น นี่มันก็บ่ได้เนาะครับมันต้องเบิ่งทุนแล้วเฮาซื้องัวราคาส่ำใดเฮาก็สิขายได้ส่ำนั้นครับบางคนบอกว่าซื้อแม่ละ
ครับ
สองสาม หมื่นมาสิขายลูกตัวละแสนได้บ่น้อยครับผม
เนาะ
<laughs> ต้นทุนเฮาซื้องัวแม่บอกรุ่นใดก็สิขายได้ส่ำนั้นนะครับคันเฮาอยากได้งัวแสนเฮาก็ต้องซื้อแม่แสนคันอยากได้งัวราคา
อืม
สองสาม หมื่นก็ซื้องัวแม่ สองสาม หมื่นครับผมเฮามันก็อยู่ที่เฮาว่าเฮาอยากได้มูลค่าการซื้อขายราคาส่ำใด
อืม
แน่นอนครับคันเฮาไปซื้องัว
อ๋อ
สองสาม หมื่นโอกาสที่สิเอามาผสมแล้วได้งัวแสนก็น้อยครับผมแต่คันซื้อแม่แสนราคาแสนสมราคานี่เฮามาซื้อใส่พอพันธุ์ดีๆเนี่ยเกรดซ้ำกันนี่ออกมาก็ได้ลูกเป็นแสนแล้วครับเพราะว่ามันงาม
อืมครับ
สมมุตินะครับเฮาไปซื้อเลือดลอยจังซี่ครับผมเฮาไปผสมเลือดลอยออกมาก็ได้ราคาเป็นเลือดลอยมันบ่ครับราคาเป็นหลักแสนแต่คันลูกผสมลูกผสมเฮาซื้อมา
ครับ ครับ
สามสี่ หมื่นจังซี่เฮาไปผสมเลือดลอยนอกก็ตามมันก็ออกมามันก็บ่ได้ที่บ่ได้ซ้ำราคาเลือดลอย ครับดังนั้นคันเฮาอยากเลี้ยงขายราคาใดให้ซื้อแม่พันธุ์ราคานั้นครับผม
อืม
เฮาก็สิขายได้ราคานั้นครับ
โอเค เนาะตามนั้นเราสิวิมีวิธีเบิ่งจั่งใดว่าตัวใดมันมันเหมาะที่สิเอามาเลี้ยงสำหรับมือใหม่จั่งซี้
ครับ ครับ ครับคันลักษณะของผมเวลาผมไปเบิ่งงัวนะครับผมการลักษณะเบิ่งส่วนใหญ่ผมสิดูงัวตัวแม่นะครับผมต้องอ่างใหญ่ๆในจักหน่อยนะครับคันเป็นงัวลูกลูกทองอ่างัวลูกผสมนะครับผมอ่างใหญ่หมายถึงว่าท้องกลางๆในจักหน่อยนะครับผมอันนี้มันก็จะจะผอมในจักหน่อยนะครับผมแต่ว่าลูกกินนมนี่ครับผมลูกกินนมก็มันจะท้องกว้างๆในดากอะใหญ่ๆผมชอบงัวดากใหญ่ท้องใหญ่แล้วก็ขาใหญ่นะครับผม
อืม อ๋อ พร้อมลูกหลายแล้วเนาะ อ๋อ ขาใหญ่
ครับแล้วก็ปากปากสิใหญ่ๆครับผม
อ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมืดึงมาให้เบิ่งปากใหญ่ๆเพราะเขาจะเล่มหยาได้ดีนะครับผมนี่ปากใหญ่ๆหนาใหญ่ๆนะครับผมชอบหนาใหญ่ๆยุดๆจังซี่นะครับผมมันจะอ้วนได้ดีนะครับผม
ม อืม อืม
เนี่ยแบบนี้จะลักษณะหนาคล้ายๆซาโลเล่แบบนี้ก็ได้ครับผมผมจะชอบหนาใหญ่ๆแต่นี่ปากใหญ่แห้งปานใดนะครับต้องปากใหญ่ๆแบบนั้นมันสิกินหญ้าเก่งนะครับผม
อืม อืม ปากใหญ่นี่เด้อพี่น้อง
นั่นครับต้องปากใหญ่ๆ
ปากใหญ่ๆ
ลักษณะขาใหญ่ๆผมชอบโครงสร้างใหญ่ไว้ก่อนครับผม
อืม
ครับโครงสร้างใหญ่แต่บ่ต้องสูงแห้งก็ได้ครับผมบ่ต้องสูงผมบ่เน้นความสูงครับเน้นแค่ว่าให้ตัวเขาใหญ่กว้างนะครับผมกว้างแผ่นหลังใหญ่ๆครับแผ่นหลังกว้างๆครับ
อืม
ก็จะประมาณนี้แหละก็ดูลักษณะทั่วไปก็ดู คันเขาไปเลือกซื้อเขาก็ต้องถามซักประวัติจาก พ่อค้าที่ขายหรือว่าคนที่เขาเลี้ยงครับผมว่ามีปัญหาสุขภาพบอมีมดลูกทะลักบอแล้วก็มีแบบ เลี้ยงลูกง่ายบอให้จับให้คุณให้บ้ายบอบางตัวงามแต่ว่าแค่ผมกับบ่แนะนำให้เลี้ยงเมื่อยครับครับสู้นบ่ายบ่ได้นี่ก็เมื่อยแต่บางตัวบ่งามแห้งแต่ว่าจับได้บ่ายได้ก็มันก็สิเลี้ยงพอมีแห้งครับบ่เมื่อยแห้งนะครับ
อืม อ๋อโอเค อ๋อ เนาะ
แล้วก็คันเฮาเลี้ยงขายลูกเฮาก็ต้องบางตัวแม่บ่งามแต่ว่าส่งลูกดีเฮาก็เป็นตาเอามาเลี้ยง ครับผมคันเฮาเลี้ยงขายลูกนะครับผมแต่บางคนอาจเลี้ยงเพื่อความม่วนจักโตสองโตก็ซื้อตัวงามๆก็ได้ครับผมการซื้องัวก็บ่มีผิดมีถูกนะครับผมมักตัวใดก็เลือกเอาตัวนั้นเลยครับเหมือนผู้สาวครับคันเฮามักคนใดก็เลือกผู้นั้นแหละครับบางคนมักบ่คือกันนะครับผมถือชะตากับตัวใดนั่นแหละครับแม่นของเฮา
อืม เงินเงินต้องถึงนำนี่นี่
ครับผม การคันคันเฮามักแล้วเฮาก็พยายามก็ได้ครับเดี๋ยวก็ได้เก็บหอมออมริบครับเดี๋ยวมันก็ได้แต่คันเฮา
เออ อืม
อยากเลี้ยงก็ลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม
อืม
มันก็มีหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นชาโลเล่นะครับผมอันนี้ลูกแรกนะครับผมอันนี้ลูกแรก
อ๋อนี่ลูกแรก
ครับลูกแรกคลอดลูกได้เดือนกว่านะครับผมอันนี้เป็นลูกของปิงนะครับผมแม่เขาก็ลูกผสมฮินดูแบบนั้นแหละครับผมแต่ว่าแม่เขานี่ขายไปแล้วครับผมเขามาขอแบ่งไป นะครับอันนี้ก็เหลือแต่ลูกเขาอันนี้ก็เป็นพีของตัวนอนอยู่พุ่นครับผม
อ๋อนั่น
ครับตัวนอนข้างล่างอันนี้ก็ลูกแรกลูกเขาอยู่ทั้งไหนล่ะอยู่ทั้งคุณนะครับ อันนี้ลูกอาจจะพร้อมแน่นะครับผม
ไปเดี๋ยวเบิ่ง
ลูกได้เดือนกว่าแต่ว่า
มันเสื่องเนาะมัน
ครับอันนี้เขาขึ้นตั้งแต่ยี่สิบห้ามือนะครับผม
บ่ตื่นบ่หยัง โอ
ยี่สิบห้ามือก็เป็นสัตว์เลยก็บ่ได้สมกันเลยรอบสองมากก็เลยได้สมครับผม
้
ได้ผสมไปครับผสมไปแล้วแต่ยังทันผ่านรอบ
อันนี้สมแล้วติครับ เป็นเป็น อ๋อยังบ่ผ่านรอบ
ผสม ครับหมอทองคำครับผม ให้ทองคำจัดการ
ยังยังบ่ผ่านรอบนี่คือจั่งใดคือคือ
ยังทันผ่านยี่สิบเอ็ดมือครับผมเพราะว่าเขาเป็นสัตว์
อ๋อเป็นสัตว์
ครับสิบแปดถึงยี่สิบสองมือเขาสิกลับสัตว์เทื่อนึงใครจะตกรอบหนึ่งรอบ
อ๋อครับ
cycle ครับผมก็อันนี้ก็คือยังทันผ่านหนึ่ง cycle ยังทันผ่านรอบ
จักไซเคิลถึงสิมั่นใจว่ามันมันท้องอีหลี
จริงๆแล้วคันคันผ่านรอบบ่ถือว่าท้องเพราะว่ามันเป็นเหมือนบ่ได้บอก
มัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
การที่สิยืนยันว่าท้องบ่ท้องก็คือหนึ่งอัลตราซาวด์ตรวจครับผมอัลตราซาวด์ตรวจค้รับการล่วงตรวจบางเทื่อกะยังบ่แน่ใจนะครับผมว่าข้ามเข้าไปหมอบางคนมีความเชี่ยวชาญหมอบางคนยังเชี่ยวชาญอาจผิดอาจถูกได้สำหรับผมคันงัวท้องก็คือซาวไปแล้วเห็นเป็นแซกเห็นเป็นก้อนกลมๆเป็นโตอ่อนนั่นจังผมจังว่าท้องครับผมคันจกเบิ่งผมกะห้าสิบ
โอ อ๋อต้อง อ๋อ
ห้าสิบคือกันครับยิ่งผู้ใดว่าผ่านรอบนี่ผมบ่เชื่อเลยครับยังกันว่าท้องครับผมครับ
อืมอ๋อต้องมีวิธีการเนาะเราจะรู้
แมนครับผม
ติดไม่ติด
อันนี้ก็ ครับอันนี้ก็สิเป็นสาวลูกสามครับลูกตัวที่สี่ในท้องตัวนี้ผมก็ใส่ล็อกกี้เอลโมแยกเพศบ้ามันนอกครับ
โอ้ มาบ้านนอก
ลูกตัวที่สองเมื่อกี้ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกก็ขายไปแล้วครับผม
ซี วาย ไปแล้ว
ครับขายแห่อาจารย์ที่ครับ
โอ
ขายแห่อาจารย์ที่
้อาจารย์ที
ครับขายลูกมันไปแห่อาจารย์ที่ครับ
ซีวาย
ศูนย์เก้าหกครับ
ไปแล้ว
ขายแห่อาจารย์ที่ไป
โอ
ครับผม
้
อันนี้ก็จะเป็น เล่ครับ อันนี้ได้ปีกลัว
อ๋อเล่เล่เล่
ครับ อันนี้ลูกปิงครับ
เล่ก็จะ
ลูกปิง อันนั้นแม่เขาครับ
โอ้
แม่เขานี่ฮินดูครับผม
โอ้ฮินดู
ครับ แม่เขาฮินดูแต่ว่าใส่ออกมาเป็นแบบนี้ครับผม
อันนี้คือลักษณะของวัวฮินดูเนาะสีประมาณนี้
ครับผมฮินดูบราซิลเลยครับผม
เป็นเอกลักษณ์
ครับ แม่เขากับอีเหลืองนั่นแหละครับผม อีเหลือง
อ๋อ อีเหลืองคือกัน
แล้วก็ครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็ทองแล้วครับผม
ฮินดูมันสิ หูมันสิใหญ่เนาะ
ครับหูใหญ่
ฮินดู
ปากก็จะใหญ่ครับผม อันนี้ผมเขาง่วในคอกผมที่หัวลุ่นๆนี่คือผมป่ายหญ้าทั้งหมดเลยครับ ป่ายหญ้าเอาตอนหน่อยๆครับป่ายขี้มศูนย์เขาครับผม
ออกไป อ๋อ อืมบ่แม่นโลนแบบธรรมชาติอีหยังเนาะ
ครับผมป่ายขี้มศูนย์เขา ทุกตัวครับบ่มีจีเขาเลยป่ายขี้มศูนย์เขาเอาครับผม
ไม้ครีม โอเค
อันนี้ก็ชาโลเล่ครับ ลูก อ่าเอสอ่าลูกลูก ลูกบ้าอ่าจำซื้อพอบ่ได้นะครับผมแต่ว่าทองทองผมใส่บ้ามันใส่ลูดอกครับแยกเพศบ้ามันแดงนอกแยกเพศเข้าไป
อืม อืม ครับ
กระทองแล้วคันจังสี่นี่คือลักษณะจังสี่คือ อันนี้ก็เศร้าแล้วครับเศร้าตัวทองแล้วนมก็มานี่โอเคยืนยันครับว่าทอง
ยืนยันแล้ว
ครับผมจังสี่ก็สิว่าทองมั่นใจการทองได้ครับผม
ท้องแล้ว อืม มีจักโตครับตอนนี้
ตอนนี้เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแม่ครับผมแปดแม่เก้าสิบสิบโตครับเหลือสิบโต
ตอนนี้มี สิบโต สิบโต
ครับผม เอาสำกำลังเขาเลี้ยงได้ครับ
อืม
<laughs> สำกำลังเขาเลี้ยง
มีมีเปิดบ่เพิ่นว่ามีคนสนใจจั่งซี้
ครับผมกะ
มี
มีมีมีขายออกเรื่อยๆครับผมมีคนก็ขายออกเรื่อยๆแต่ว่าก็เหลือ <laughs> เหลือแค่บ่กี่แม่ยังสิครับผมยังยังปีนี้ก็ขายไปแล้วสามสี่สี่หาแม่ครับผม
อ๋อ อืม
ก็ขายเพิ่นมาขอแบ่งกันเลยเหลือแต่ซุ่มที่เก็บเก็บไว้เฮ็ดแนวครับผมจังซี่
ครับ
ครับ
แล้วคันว่ามีคน สนใจอยากมาขอความรู้หยังก็มาได้เนาะ
มาได้ครับมาได้
มาได้เนาะ
มาได้นะครับผม
เออน้องชาย
มาได้มาเบิ่งมาเล่นมาหัวได้ครับ
อืม
มามาสอบถามกันเพราะว่าบางเทื่อผมกับบ่ฮู้ทั้งเบิดบางเทื่อมาแนะนำผมก็ได้ครับผมเฮาก็บอกจากประสบการณ์เฮานะครับ
อืม อืม บรรยากาศที่ฟาร์มนี่แบบโอ้สุดยอดนะครับ
ทงไฮทงหน้าครับผม
ทุ่งไร่ทุ่งนา
ครับเป็นยังท่านใดเป็นแบบโอเคหรอครับเพราะว่าทุนทรัพย์ยังหน่อยกะพ่อได้เฮ็ดล่องเลื่อนแต่ก่อนก็อยู่ในบ้านครับผมก็เลยเอาออกมาขี่ขานไล่ไปไล่กลับครับผม
อืม ครับ
ก็เลยให้มันเข้ามาอยู่ในนา
แม่น มาอยู่นี่ก็มานอนเฝ้าเนาะ
ครับผม ครับผมมานอนเฝ้า
ยามใดบ่ได้เวรบ่ได้
ครับ
เฮ็ดงานก็มา มานอนนี่
ครับเอ๊ ไล่อ่อนไปไหนล่ะลูก บอกต้าไล่ไล่อ่อนมาให้พอนะลูก เนี่ย เออไปไล่ไล่อ่อนมาให้พอนะ ขนท้อง
อันนี้ อันนี้ขนพอง
ยอลูกยอยอ
เลือดร้อย โอ้โหมันตื่นมันตื่น
กลัว
โอ้โห
งัวป่า เขาจะกลัวนิดนึง
อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่ง ไลออนนะครับ เลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อ โอ้ย ปานสิงโต
เดือนกว่า
อู้
เดือนกว่า
ป๊าด ขนนี่โอ้สิงโตตัวนี้
ครับ หมีหน่อย <laughs> แม่เขาตัวนั้นแหละครับผม
ใส่แม่เพิ่น
ตัวที่ผมบอกว่ายี่สิบห้ามือมันเป็นสัตว์นะครับ ตัวที่อยู่ข้างนอกตัวเดียวครับผม
โอ้
เดี๋ยวไหลไปหาแม่ก็ได้ครับ
โอ้ โอ้ย ไลออนเพิ่นเอิ้นว่าไลออน มันสิงโตเลยนี่ สิงโตหน่อย
ไปหาแม่ไป ต้องรอให้เขาจักคนนี้ประมาณจักเดือนครับผมกำเนื้อเขาจะมาเต็มครับ
อ๋อ อันนี้เดือนหนึ่ง
เดือนกลัวครับผม
เดือนกัว
ครับ
โอ้ เดือนกัวพี่น้อง สิงโตเลยเดือนกัวนี่ ตัวเมียมั้
ก็ผูครับผม
โอ้ตัวผู้
ครับผม
โอ้โห
ไม่ต้องตื่นลูก จะตื่นเฮ็ดหยัง
เลือดร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ทองคำเลือดร้อย อ๋อนี่แม่เพิ่น
ครับ พร้อมแน่ช่วงนี้ก็ หญ้าบ่ค่อยมีครับ <laughs> หญ้าแห้ง
โอ้
ครับหญ้าที่ปลูกกับบ่เพียงพอปานใด
อืม
ไปพุ่นละ
อ่ะ
ฝากช่อง
ก็เดี๋ยวจะให้น้องชาย ฝากช่องนิดหนึ่งเนาะฝาก
ครับผมก็
สำหรับมือใหม่
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับผมกะอย่างไรก็ฝากติดตามช่องผมน้ำแน่ด้วยครับช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับลูกอ่า เอฟ ซี ของช่อง อ่าพี่เล็กนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทได้ด้วยครับเป็นช่องของผมเองนะครับผมกะคันขาดตกบกพร่องหรือว่าบ่ผิดว่าถืออะไรต้องขออภัยนะครับผมก็บอกจากประสบการณ์เจ้าของนะครับผม
ครับผม ครับก็
ครับผม
มื้อนี้ขอบคุณนะครับน้องทรายนะครับที่ให้ความรู้นะครับกับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับ ก็มีหลายโตนะครับน้องทรายนี่ประสบการณ์หลายนะครับผู้ใดที่ว่าสนใจอยากมาขอคำแนะนำก็ ติดต่อเบอร์หยังน้องชาย
อ่าศูนย์เก้าเก้าครับผมศูนย์เก้าเก้าหกเก้าสามเจ็ดสี่แปดแปดนะครับผมหรือว่าสิติดต่อมาทางเพจเกษตรอินดี้วิถีชนบทก็ได้ครับผม
อ๋อ อ่าครับน้องเพิ่นเอ่อน้องเพิ่นมีช่องนำเนาะช่อง YouTube เนาะ
หรือจะ ครับ ครับ ช่อง YouTube ครับในเพจก็ได้ครับหรือว่าสิเป็น
อ่า
Facebook ก็ได้ครับคันเป็น Facebook สิเป็นขอควายพ่อเพจครับผมแต่คันเป็นเพจก็สิเป็นเกษตรอินดี้วิถีชนบทครับผม
อ๋อ ครับผมนะมื้อนี้จังไดขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ